ทำไมโอป้าถึงเลิกทำงานเพื่อเงินนะครับ ต้องบอกเลยว่าเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วนะครับ ตั้งแต่ทำงานประจำมานะครับ เป็นคนที่ทำงานเพื่อเงินมาตลอดครับ จะต้องแบบซีเรียสกับตัวเองต้องเครียดว่าจะต้องทำยอดขายได้ถึงจะได้ค่าคอมมิชชั่นเยอะๆถูกไหมครับฉันจะต้องทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ฉันจะต้องกลับบ้านดึกฉันจะต้องคุยกับลูกค้าฉันจะต้องไปประสานงานต่างๆ เพื่อจะทำให้ฉันได้เงินเยอะขึ้นมานะครับแต่ทั้งหมดนะครับมันทำให้สุขภาพเสียเหลือเกินครับเพราะฉะนั้นในการทำงานหนักเพื่อเงินนะครับไม่ใช่คำตอบอีกต่อไป พอโอป้าได้มีโอกาสกลับมาคิดใหม่นะครับโอป้าได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งของไบรอันเทซี่นะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราทำงานเพื่อเงินมันจะทำให้เงินมันหมดนะเห็นไหมครับการที่เราทำงานเพื่อเงินจะทำให้เงินหมด การที่เราทำงานเพื่อเงิน มันจะทำให้เราน่ะอ่อนแอนะครับแล้วก็ศักยภาพต่ำมากๆ เพราะเวลาที่เราไม่ได้เงินหรือเราได้เงินน้อย เราจะรู้สึกว่าเราไม่อยากจะทำสิ่งสิ่งนั้นอีก เราจะอ่อนกำลังมากๆเลยนะครับในการทำบางสิ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณนะครับอยากจะสำเร็จมากขึ้นนะครับอย่าทำงานเพื่อเงิน แต่จงทำงานเพื่อชีวิตในฝันของคุณที่คุณอยากจะเป็น เพราะฉะนั้นชีวิตในฝันของคุณเป็นแบบไหนล่ะยกตัวอย่างตอนที่โอป้าทำงานประจำนะครับโอป้าก็ฝันไว้ว่าเฮ้ยฉันจะนั่งทำงานที่บ้านนะครับอยู่กับแม่ของฉันเนื่องจากแม่ไม่สบายนะครับก็อยากจะอยู่บ้านนะครับอยู่กับแม่กินข้าวอร่อยๆนะครับทั่วๆไปผัดผักข้าวสวยร้อนๆนะครับหมูทอดอยากกินอาหารแบบ ที่มันแบบอยู่บ้านเราอะคือบางทีถ้าเราแบบเป็นเซลส์ใช่ไหมแต่ก่อนเราก็ต้องแบบไปกินข้าวข้างทางมันก็ไม่อร่อย ความสุขที่ดูเรียบง่ายแบบนี้แหละครับที่มันทำให้โอปป้ารู้สึกว่าเออมันไม่ใช่แค่เพื่อเงินเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอเวลาที่เราทำเพื่อเงินเราจะรู้สึกตีกรอบกับเรื่องเงินครับ ถ้ามันทำบางอย่างเราไม่ได้เงินหรือได้เงินน้อยเราจะ fail ทันทีและเวลาที่เรารู้สึก fail นี่แหละครับมันเป็นสารตั้งต้นที่ทำให้เราเนี่ยยิ่งไม่ได้เงินเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องทำงานเพื่อชีวิตในฝันของคุณครับทำงานในสิ่งที่คุณอยากจะเป็นจริงๆเศรษฐีนะครับไม่ได้เอาเวลานะครับไปแลกเพื่อให้แบบว่าตัวเองแบบเสียร่างกายแบบสุขภาพเสียนะครับแล้วแบบได้เงินมาแต่เขาจะทำทุกๆอย่างให้เขามีความสุขด้วยแล้วก็ได้เงินไปด้วยหมายความว่าเขาเลือกทั้งสองอย่างครับระหว่างความสุขและเงินคุณสามารถเลือกทั้งสองอย่างนี้ได้ครับเพราะฉะนั้นอย่าใช้ชีวิตเพื่อเงินเพียงอย่างเดียวแต่จงใช้ชีวิตในเส้นทางที่ตัวเองอยากจะเป็นทำในสิ่งที่ตัวเองรักทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดทุกๆอย่างทำเงินได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณคิดแบบนี้ได้นะครับมันจะทำให้คุณนะครับมีความสุขมากขึ้นมากขึ้นโดยที่เราไม่ได้ยึดติดกับเงินเงินจะมาเงินเนี่ยพยายามดึงดูดเราอยู่แล้วครับไม่ใช่ว่า เราจะต้องไปแบบกระเหี้ยนกระหือรือพยายามดึงดูดเราเนี่ยดึงดูดเงินอยู่แล้วและเงินก็พยายามดึงดูดเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนะครับหลักสำคัญคือในเมื่อเรากับเงินต่างคนต่างพยายามดึงดูดหากันอยู่แล้วเราแค่มีความสุขในทุกๆวันครับอย่าทำทุกๆอย่างเพื่อเงินแต่จงทำทุกๆอย่างเพื่ออิสรภาพชีวิตของตัวเองที่ตัวเองอยากจะมีจริงๆอยากจะเป็นจริงๆแล้วมันจะทำให้ทุกๆวันของคุณนะเป็นวันพิเศษทุกๆวันของคุณนะครับไม่ว่าคุณจะนอนดึกตื่นเช้ามันจะไม่เคยลำบากอีกต่อไปมันจะมีแต่ความสุขในการลงมือทำมันจะมีแต่อยากทำให้ดีขึ้นอยากเป็นคนที่ดีขึ้นอยากจะทำทุกอย่างให้สำเร็จมากขึ้นและคุณรู้ไหมครับว่าถ้าคุณทำแบบนี้ได้นะครับเงินจะวิ่งเข้าหาคนที่มีความสุขผมโอป้าอีสานสวัสดีครับ